กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ World Business ธุรกิจรอบโลกนะคะ episode ที่ 2 กับเฟิร์น ศิรัถยา อิสระภักดีค่ะ ครั้งนี้จะพามาทำความรู้จักกับ Startup ใกล้บ้านเรานะคะ ก็คือที่ประเทศอินเดียค่ะ เป็นยูนิคอร์นที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ที่ชื่อว่า Zomato นะคะ ซึ่งเขาเองเนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มในการส่งอาหารรายใหญ่ของอินเดีย แล้วก็เพิ่งจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ทางด้านของ Zomato เองนะคะ เข้าไปทำการซื้อขายนะคะในตลาดหุ้นวันแรก 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะ แล้วก็เทรดในตลาด 2 ตลาดด้วยกันก็คือ NSE นะคะ ก็คือ National Stock Exchange of India กับทางด้านของ BSE Bombay Stock Exchange ค่ะ ราคา IPO เนี่ยอยู่ที่ 76 รูปีนะคะ หรือประมาณ 33 บาท 67 สตางค์ต่อหุ้นนะคะ แต่ราคาที่หลังจากเข้า IPO สิ้นวันแรกเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปทันที 66% นะคะ มาอยู่ที่ 126 รูปีในตลาด NSE นะคะ แล้วก็มาอยู่ที่ 125.85 รูปีในตลาด BSE ค่ะ ทำให้มูลค่าตลาดรวมนะคะของ Zomato นั้นขึ้นมาอยู่ที่กว่า 980,000 ล้านรูปี หรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ 434,000 ล้านบาทด้วยกันค่ะ ทีนี้ไปดูไส้ในกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้ใครเป็นเจ้าของหรือว่าถือหุ้น Zomato อยู่บ้างนะคะ ซึ่งเขาเป็น Startup นะคะ ดังนั้นคนที่เขาเนี่ยไป raise fund หรือว่าไประดมทุนมาส่วนใหญ่ก็เป็นนักลงทุนรายใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างทางด้านของ InfoEdge ค่ะ ตอนนี้เนี่ยถือหุ้นของ Zomato อยู่ 18.55% นะคะ ตามมาด้วย Uber ค่ะ 9.13% แล้วก็ Alipay Singapore Holding และ Antfin Singapore Holding นะคะ ซึ่ง 2 บริษัทนี้เป็นบริษัทอยู่ในเครือของ Ant Group จีนเนี่ยนะคะ ถือหุ้นกว่า 8% ในส่วนของตัว Zomato ทั้งในส่วนของ Alipay แล้วก็ Antfin ด้วย แล้วก็ Startup รายนี้นะคะ ระดมทุนไปได้แล้วกว่า 2,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 72,000 ล้านบาทด้วยกันค่ะโดยการติดนามสกุลมหาชนในครั้งนี้ของ Zomato เองนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถเปิดขายได้ในราคาสูงสุดจะทำให้มีมูลค่าบริษัทเนี่ยกว่า 640,000 ล้านรูปี หรือราว 280,000 ล้านบาทด้วยกันนะคะสำหรับเงินที่ได้จากการระดมทุนในครั้งนี้ของ Zomato นะคะ เขาตั้งใจว่าจะนำไปทำ3ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกเลยนะคะ ก็คือการหาลูกค้าใหม่นะคะ รวมถึงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้วยค่ะ ส่วนที่2นะคะ เขาจะไปลงทุนในด้านของการจัดส่ง แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยี และส่วนสุดท้ายนะคะ จะไปสำรวจโอกาสในการเข้าซื้อกิจการ คล้ายๆกับก่อนหน้านี้ค่ะ ที่เขาเข้าไปซื้อกิจการ Grofers นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทจัดส่งของชำออนไลน์ แล้วก็เข้าไปถือหุ้นราว 9.3% แล้วค่ะโดยทางด้านของ COO นะคะ Chief Operating Officer ของทาง Zomato นะคะที่ชื่อว่า กัวลา กุปตานะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาไปถือหุ้น 9% ใน Grofers เนี่ยก็มาจากความคิดในการทดลองเท่านั้น แต่พอทดลองแล้วมั่นใจนะคะว่าเขาจะสามารถขยายพื้นที่ในการจัดส่งออกไปได้ก็เลยนำเงินลงทุนส่วนนี้นะคะมาลงทุนเพิ่มด้วย โดย Zomato เองนะคะมีการวางแผนที่จะเปิดตัวบริการจัดส่งของชำบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเองในไม่ช้านับจากนี้ก็ถือว่าเป็นการหาโอกาสในธุรกิจใหม่นอกเหนือจากธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์มขนส่งอาหารเดิมที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วด้วยค่ะโดยบริษัทรัสเซียนะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาคาดการณ์นะคะว่าตลาดขายของชำออนไลน์ของอินเดียเนี่ยจะเติบโตได้ 41-49% ในช่วงครึ่งแรกของปี 2021 นี้นะคะแล้วก็มูลค่าตลาดน่าจะไปแตะถึง 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 590,000 ล้านบาทภายในปี 2024 นี้ค่ะโดยส่วนของ Zomato เองนะคะถ้าเราไปดูสัดส่วนของรายได้ของเขานะคะพบว่า 75% ของรายได้เนี่ยมาจากธุรกิจด้านการส่งอาหารนะคะแล้วก็ธุรกิจนี้เติบโตถึง 10 เท่าในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานี้และยังบอกด้วยนะคะว่าเขาเองเนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มการจองโต๊ะออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในอินเดียอีกด้วยและนอกจากนี้นะคะเขายังเป็นแพลตฟอร์มในการจัดหาส่วนผสมค่ะที่เรียกว่าเป็น Hyper Pure นะคะแล้วก็โปรแกรมเรื่องของ Loyalty โปรแกรมให้กับลูกค้าแปลว่าเขาทำไม่ใช่แค่จัดส่งเท่านั้นแต่ว่าพยายามทำให้ครบ loop เลยนะคะสำหรับ service ที่เขาให้กับลูกค้าของ Zomato ค่ะสำหรับอุตสาหกรรมการให้บริการด้านอาหารของอินเดียในความเป็นจริงแล้วก็มีเรื่องท้าทายอยู่หลายมิตินะคะแต่หนึ่งในความท้าทายหลักเลยที่ผู้บริหารบอกไว้ก็คือเรื่องของพฤติกรรมของคนอินเดียค่ะเพราะว่าคนอินเดียส่วนใหญ่เนี่ยนิยมทำอาหารทานเองในบ้านมากกว่าจะสั่งจากด้านนอกนะคะหนึ่งในข้อมูลที่ยืนยันเรื่องนี้ได้นะคะก็คือข้อมูลจากบริษัทวิจัยเจฟฟรีย์นะคะซึ่งเขาบอกว่าถ้าไปดูแล้วนะคะข้อมูลเดือนพฤษภาคมที่เกี่ยวกับการบริโภคอาหารทั้งหมดในอินเดียนะคะซึ่งคิดเป็นสัดส่วนเกือบ1ใน4ของ GDP ของแดนภารตะนี้เนี่ยพบว่ามีสัดส่วนที่อยู่ในอุตสาหกรรมบริการเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองแปลว่าเขาใช้บริการในอุตสาหกรรมนี้ค่อนข้างน้อยมากและถ้าเทียบกับทางด้านของจีนหรือแม้แต่อเมริกาที่เป็นยักษ์ใหญ่ที่มีประชากรมากที่สุดอันดับต้นๆของโลกนั้นคิดเป็นสัดส่วนของอุตสาหกรรมที่เป็นภาคบริการในอาหารเนี่ยกว่า 50% ทีเดียวค่ะสำหรับธุรกิจของ Zomato ตอนนี้นะคะถ้าย้อนไปดูข้อมูลล่าสุดนะเดือนมีนาคมนะคะจะพบว่าให้บริการอยู่ใน 24 ประเทศและกว่า 10,000 เมืองทั่วโลกแล้วนะคะในขณะที่รายได้เองลดลงไป 23% ค่ะเหลือเพียง 283 ล้านดอลลาร์สหรัฐแม้จะยังขาดทุนกว่า 110 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ถือว่าขาดทุนลดลงนะคะจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่ขาดทุนไปถึง 66% ด้วยกันค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ